นี้ค่ะ
อืมต้นหนึ่งนี่ก็คือเป็นได้หลายโรคอยู่รวมกันหรือบางทีก็คือตายไปเลย
ค่ะ ค่ะบางต้นก็ตายไปเลยยืนตายไปเลยเป็นโรคคือว่าโคนเน่าอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เจอกันเยอะ
เจอกันเยอะมากสวนพริก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมว่าเอ๊ะ อยากเจอกับพี่ตุ้นละ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวไปหาพี่ตุ้มเลยค่ะ
อ่ะได้เลยครับพี่ไปทางไหนดี
เดี๋ยวมาทางนี้ค่ะ
อ่ะเชิญเลยครับ ไหนครับพี่แหม่มครับพี่ตุ้มอยู่ไหนครับ
อยู่ในไร่ค่ะ
อ๋อในไร่ตรงนี้สวัสดีครับพี่ตุ้มครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะนี่ค่ะพี่ตุ้ม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพี่ โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้กำลังเก็บพริกอยู่เลย อืมสวยงามดีจังเลยครับพี่ตุ้มครับแล้วอ่าก่อนที่พี่จะมาใช้วาฬน้ำเงินเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นยังไงครับผลผลิตพี่
มันไม่ค่อยดีอย่างนี้
อ่ามันเป็นยังไงครับพี่
มันเป็นแบบ แบบ
ไม่ดก
ฉีดไม่ดกไม่อะไรอ่ะ
อืมต้นหนึ่งก็คือขึ้นแค่
อ่ะขึ้นไม่เยอะ
ไม่เยอะขนาดนี้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แล้วพี่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดทั่วๆไปไหม
เคย
เคยใช้
ค่ะ
แล้วมันได้ผลไหม
ไม่ได้ผล
มันไม่ได้ผลเลยเหรอฮะ แล้ว พี่ได้รู้จักกับวาฬน้ำเงินนี้ได้ยังไง
เพราะเขามาแนะนำ
อ๋อเพราะว่าทางพี่แหม่มเนี่ยเป็นคนมาแนะนำใช่ไหมฮะแล้วอัตราส่วนพี่ใช้ยังไงบ้างพี่
ค่ะ ใช้สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
แล้วฉีดยังไงบ้าง
พ่น
ก็คือพ่นเป็นแถวๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่พ่นเป็นแถวๆอย่างนี้
อ๋อ เหรอฮะแล้วพี่ฉีดตอนไหนตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายพี่ฉีดตอนไหน
นี่ชื่อตอนเย็น
ก็คือนี่ฉีดตอนเย็นเลย
ใช่
นะครับแล้วกี่วันมันเห็นผลพี่
จะที่ตอนเย็น เจ็ดวัน
ก็คืออาทิตย์หนึ่ง
ใช่
นะครับสิ่งแรกที่มันเห็นชัดเจนเลยคืออะไรครับ
จะแตกยอดอ่อนจะออกดอก ดีแล้วเม็ด
ก็คือจะแตกยอดขึ้นมาเลยจะมีดอกขึ้นมาเลย
ดอกให้ค่าหมดแล้วก็เม็ดมันจะ
ครับแล้วใบเป็นยังไงบ้าง
ใบจะเป็น เงางามเป็นมัน
อ๋อใบเขาก็จะเขียวเข้มขึ้นแล้วก็เป็นมัน
ค่ะ
เงางาม
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะแตก ยอดแตกดอกขึ้นมาเลย
ค่ะ
อ๋อ
ยอดนี้จะแตกใหม่ นี่เม็ดตุ่มๆนี่จะขึ้นมา
ก็คือไอ้เม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะ
เป็น อ่าอ่าอ่าเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ย
เป็นตุ่มๆอย่างเงี้ยนะครับก็คือขึ้นขึ้นตามยอดแตกออกมาเลย
อ่า ค่ะ
อืม แล้วไอ้พวกที่เป็นโรคต่างๆนี่มันมันเป็นอีกไหมหลังจากที่ใช้วาฬน้ำเงินไปแล้ว
ก็ไม่เป็น
ไม่เป็นเลย
ค่ะ
อืมก็ตอนนี้ต้นหนึ่งก็คือสามารถที่จะ เก็บผลผลิตได้ทั้งต้นเลย
ใช่เก็บได้ทั้งต้นเลย
อ๋อ แล้วสัปดาห์หนึ่งพี่ตุ้มเก็บได้ยังไงบ้างเก็บกี่ครั้ง
สัปดาห์อะ
ครับ
วัน สัปดาห์หนึ่งก็ สัปดาห์หนึ่งก็เก็บเลยพอพอเราเก็บวันเสาร์เนี่ยนะ
ครับ
เก็บวันเสาร์เนี่ยสามวันจากสามวันแล้วก็หยุดจากสามวันแล้วก็ไปเก็บต่อ
อ่า อ๋อก็คือสามวันเว้นสามวันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่เว้นสามวันแล้วก็เก็บ
อ๋อแล้วตอนนี้ราคาของพริกชี้ฟ้าเป็นยังไงบ้างครับพี่
ราคาราคาก็ดีขึ้นแล้ว
ราคาก็ดีขึ้นแล้วกิโลเท่าไหร่ฮะตอนนี้
สามสิบสามบาท
สามสิบสามบาทอ่าเขาแยกไหมว่าต้องเป็นพริกแดงนะสามสิบสามต้องเป็นอ่าสีเขียวนะอะไรอย่างเงี้ยแยกไหม
ไม่แยก
ไม่แยกก็คือรวมกันหมดเลย
ค่ะ
แล้วพอเราเก็บได้เขามารับเรา
เข้ามารับเรา
เขามารับถึงที่เลยตอนนี้นะ
ใช่ ใช่
เราไม่ต้องไปส่งที่ตลาด
ใช่
ก็กิโลหนึ่งก็สามสิบสามบาท
ค่ะ
เท่าเดิมแล้วก็แสดงว่าราคาดีสิฮะ
ค่ะราคาดี
อืมราคาดีเพราะว่าพริกชี้ฟ้าส่วนมากที่เขาใช้กันก็คือจะเป็นพริกสดซะมากกว่า
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมพี่ตุ้มครับแล้วแต่ก่อนเนี่ยสามวันเก็บทีหนึ่งเนี่ยพี่เก็บได้ประมาณกี่โลก่อนที่จะใช้วาฬน้ำเงินเนี่ย
ได้ยี่สิบโล
ได้ยี่สิบโล ก็ทั้งสองไร่เนี่ยนะฮะ
ใช่
ก็ได้แค่ยี่สิบโลแล้วหลังจากที่ใช้วาฬน้ำเงินไปแล้วอะครับพี่
เก็บได้สี่สิบโล
เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งเท่าตัวก็คือเป็นสี่สิบโลเลย
ใช่
โอ้โหทำไมปริมาณมันเพิ่มขึ้นขนาดนั้นครับพี่
ก็เพราะใช้วาฬน้ำเงิน
ก็เพราะว่าใช้วาฬน้ำเงินอ่าฮะ
ใช่
แล้ววิธีฉีดพ่นของพี่พี่ฉีดยังไงฉีดอ่า
ฉีดพ่นยอดตามร่องมา
ครับตามร่องเดินไปเรื่อยๆ
ใช่
อ่าแล้วต้องไปจี้มันไหมเอ้ยไอ้ตรงนี้มันไม่สวย
ไม่ต้องจี้พ่นอย่างธรรมดาของเรา
ก็คือพ่นธรรมดาเลย
ใช่
ทั่วๆไปแล้วก็เดินผ่านไปเรื่อยๆอืมเพราะว่าไม่จำเป็นต้องไปไป
ทั่วๆไป เดินเดินผ่านไป ใช่เราไม่ต้องไปจี้
อืมถ้าจี้แล้วมันเป็นยังไงพี่
จี้ก็มัน ถ้าจี้ได้ก็ดีแต่อันนี้เราไม่จี้คือว่าเราเดินไปเรื่อยๆแบบตามสบายของเรา
อืม สิ่งแรกที่ไม่ให้จี้ก็คือเดี๋ยวมันเปลือง ใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะเออนะครับเพราะฉะนั้นคือก็ให้ฉีดพ่นตามสบาย
ใช่ ใช่
ครับอืมแล้วฉีดบ่อยไหมพี่
เจ็ดวันฉีดทีหนึ่ง
อ๋อเจ็ดวันครั้งหนึ่ง
ใช่
หลังจากที่เราเก็บวันนั้นวันก็ฉีดฉีดแล้วก็แตก
ใช่
แตกยอดขึ้นมาใหม่เกิดลูกขึ้นมาใหม่
ใช่
อืม ก็ถือว่าพริกที่สวนของพี่ตอนนี้ปัญหาก็คือคลี่คลายไปในทางที่ดี
ใช่ค่ะ
ช่วยให้พี่เพิ่มผลผลิตขึ้นมาตอนนี้ก็เป็นพริกชี้ฟ้าเกรด เอ ละ
ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าที่ผมเดินเข้ามาเมื่อกี้เห็นตอนนี้พริกก็คือเป็นมันเงา อ่านะครับแล้วก็ลูกใหญ่มากนะครับเม็ดใหญ่มาก
อ่า
เพราะฉะนั้นตลาดของพริกชี้ฟ้านี่ก็ยังสามารถที่จะ เป็นพืชที่ทำเศรษฐกิจได้ดีมากนะครับและทำรายได้ให้กับพี่ตุ้มเนี่ยเป็นอย่างดีเลยตอนนี้
ค่ะ
อืมนะครับ นี่คือการนำวาฬน้ำเงินมาใช้แล้วทางพี่แหม่มนะฮะได้ได้แนะนำอะไรเพิ่มเติมกับทางพี่ตุ้มบ้างไหม
คือว่าเจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่งนะเจ็ดวันฉีดครั้งนะแล้วก็จะเห็นผลดีมาก
อ๋อนั่นคือส่วนที่ทางพี่แหม่มแนะนำพี่พี่ตุ้มมา
ค่ะ
เดี๋ยวอยากจะให้ทางพี่ตุ้มช่วยฝากอะไรกับพี่น้องเกษตรกรที่ทำพริกอยู่ทั่วประเทศในขณะนี้และผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งครับพี่ตุ้ม
เชิญพี่น้องทุกคนมาใช้วาฬน้ำเงินพริกของฉัน ดกงาม เขี้ยวชอุ่มพุ่มสวัยเลยดกด้วย
ครับทราบมาว่าวันนี้พี่แหม่มมีอของที่ระลึกจะมามอบให้กับพี่ตุ้มด้วย
ค่ะ
เชิญมอบได้เลยครับพี่
ค่ะนี่วาฬน้ำเงินค่ะ
อ่าก็เป็นวาฬน้ำเงินนะครับขนาดห้าร้อยซีซีนะครับ
ค่ะ นี่คีเลตพัดค่ะ
อ่าก็จะมี
ช่วยเพิ่มน้ำหนัก
ช่วยเพิ่มน้ำหนักได้ดีด้วยผิวสวยขึ้นมาอีก
ผิวสวย ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีอะไรครับ
มีเสื้อเสื้อค่ะเสื้อวาฬน้ำเงินค่ะ
อ๋อเป็นเสื้อวาฬน้ำเงิน
ค่ะ
นะครับที่พี่ตุ้มจะได้รับมอบไปในวันนี้
ให้พี่ตุ้มไม่ใส่
อ่าให้พี่ตุ้มไปใส่นะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเราได้รับข้อมูลดีๆนะครับได้รับข้อมูลเกี่ยวกับการทำพริกชี้ฟ้านะครับที่ได้นำวาฬน้ำเงินไคโตซานรวมไปถึงคีเลตพลัสเข้ามาใช้ช่วยแก้ปัญหาในสวนของพี่ตุ้มและได้ผลผลิตเป็นเกรด
ค่ะ
A เป็นพริกชี้ฟ้าเกรด A เป็นอย่างดีวันนี้ต้องขอบคุณทางพี่ตุ้มมากๆนะครับที่อุตส่าห์นะครับมาให้ข้อมูลดีๆกับเรา